สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันนะครับ วันนี้มาทดสอบตู้อินเวอร์เตอร์นะครับก่อนส่งให้ลูกค้า นะครับ ตู้อินเวอร์เตอร์ชุดนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับขนาด 50 แอมป์ 48 โวลต์นะครับขนาดเล็กกระทัดรัดดีนะครับไม่ใหญ่มากนะครับไซส์ก็จะประมาณนี้เลย อันนี้เป็นลูกละ 50 แอมป์นะครับขนาด 48 โวลต์ BMS เหมือนเดิมครับใส่ให้ไปที่ 100 แอมป์นะครับแล้วก็ตัว Active Balance อีก 5 แอมป์นะครับเดินสายเก็บสายเรียบร้อย นะครับตอนนี้ก็มา test กับตู้นะครับอุปกรณ์ test ผมก็จะมีอยู่ 2 อย่างตอนนี้เป็นแอร์ขนาด 6,000 BTU แล้วก็ตัว เตารีดนะครับขนาด 1,000 วัตต์ นะครับ ตู้ตัวนี้มีอะไรบ้าง ตู้ตัวนี้นะครับมีเป็นชุดอินเวอร์เตอร์นะครับขนาด 2,000 วัตต์หม้อแปลงเทอรอยนะครับแล้วก็ชุดATS สลับไฟ ซึ่ง ตอนนี้ผมได้ต่อไฟเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นไฟ จากไฟบ้านนะครับ ไฟจากการไฟฟ้า แต่ว่าตอนนี้อยู่สีเขียวนะครับ สีเขียวก็คือ ไฟจากแบตเตอรี่อยู่นะครับ ตรงข้างๆตรงนี้นะครับก็จะเป็นสายที่ ติดไปด้วยนะครับ สายก็จะเป็นสายเบอร์ 10นะครับ ขนาดเบอร์ 10 ใส่ให้เบอร์ 10นะครับ เพราะว่าตัว 48 โวลต์กระแสไม่สูงมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแจ็ค MC4 ก็เข้าปกติเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นแดงก็เป็นตัวเมียนะครับ มาเสียบเข้ากับ เป็นตัวผู้มาเสียบเข้าตัวเมียนะครับ ผมสลับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูข้างในกัน ข้างในหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นหน้าจอ แล้วก็มีตัว ไฟสถานะนะครับ แล้วก็มีตัวปลั๊ก นะครับ พัดลมมี 2 จุดครับ อันนี้ดูดออกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นทำงานตามความร้อนนะครับ MPPT Charger นะครับ ขนาด 60 แอมป์นะครับ Power MR นะครับ แล้วก็ชุด ATS ตัวนี้ 63 แอมป์นะครับ ก็รับไฟ2ทางนะครับ โดย ขณะที่อินเวอร์เตอร์ทำงานขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันจะผ่าน Sino timer ก่อน นะครับ เวลาที่ ไฟมันยังไม่ถึงเนี่ยมันจะยังไม่ทำงานนะครับ มันจะทำงานก็ต่อเมื่อไฟถึง นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น Surge Protection ลูกค้าก็ไปต่อสายดินนะครับ สาย ground ลงนะครับ อันนี้เบรกเกอร์ 150 แอมป์นะครับ ก็คือรับจากแบตเตอรี่มาผ่านตัวเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็มาที่ตัวอินเวอร์เตอร์ ระบบไฮบริดครับ ไฮบริดยังไง คือตัวอันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์นะฮะ สายจากแผงโซลาร์เซลล์มาปุ๊บก็จะผ่านเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็มาเข้าที่ Power MR นะครับ MPPT Charger ตรงนี้ แล้วจาก MPPT Charger ครับ ก็จะวิ่งมาที่อินเวอร์เตอร์ก่อน ถ้าสมมุติว่ามีการใช้งานโหลดอยู่เนี่ย ตอนนี้อย่างเช่นตอนนี้นะครับ แผงผลิตได้ที่ 140 วัตต์ นะครับ แล้วโหลดผมใช้อยู่ที่ 100 วัตต์นะครับ มันก็จะมาลงที่อินเวอร์เตอร์เลย แล้วก็ 40 วัตต์ที่เหลือก็จะวิ่งไปหาตัวแบตเตอรี่ นะครับ อันนี้คือตัวไฮบริดเลย ฝั่งสายขั้วลบก็จะมาผ่านตัว terminal ข้างล่างนะครับ ก็คือตัวที่เป็นของตัวบอร์ดเลย นะครับสองตัวนี้คือ inductor อันนี้เป็นหม้อแปลงนะฮะ แล้วก็มีตัวชุดไดโอดนะครับ ไดโอดบิดออกไปให้กับพัดลมนะครับ ไม่ได้ไปดึงไฟจากตัวบอร์ด ไม่เป็นกวนสัญญาณนะครับ ก็ทำงานปกติเลยนะครับ ออกจากหม้อแปลงนะครับ สั่งพันออกมานะครับ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ แอร์ก็เย็นนะครับ 25 องศา นะครับ นี่อากาศดีเลยนะฮะ ตอนนี้โหลดอยู่ที่ 500 วัตต์นะครับ แอร์โหลดอยู่ที่ 500 วัตต์นะครับ พอดีวัตต์ตรงนี้มันไม่ตรง ไอ้โวลต์ตรงนี้ไม่ตรงนะครับ แต่ว่าวัตต์ตรงนี้ลองคูณออกมาก็ตรงอยู่นะฮะ ทีนี้ผมจะเสียบเจ้าตัว เตารีดเข้าไปด้วยนะครับ เพิ่มมาอีกประมาณสักเกือบ1,000 วัตต์นะครับ กินไปที่ประมาณ 1,600 วัตต์ นะครับณตอนนี้เลยปึ๊บนี่นะครับ กินอยู่ที่ 28 แอมป์นั่นเอง นะครับ ซึ่งชุดนี้สามารถตั้งค่าได้ การตั้งค่ามาดูครับตัวแรกนะครับ 44 ก็คือ low voltage protection ก็คือถ้าแรงดันต่ำกว่า 44 ก็คือตกลงไปก็คือเครื่องดับ นะครับ ตัวที่ 2 low voltage recovery ก็คือถ้าโวลต์กลับมาที่ 50 ตั้งได้นะครับ ตัวนี้ตั้งได้นะครับ มันก็จะกลับมาทำงาน ตัวที่ 3 high volt ก็คือถ้าสมมุติว่าแรงดันเกิน 63 มันก็จะไม่ทำงาน ส่วน overload protection ตรงนี้ 60 แอมป์นะครับ ก็ ถ้าสมมุติว่ามีตู้เนี่ยมีการดึงไปใช้เกิน 60 แอมป์นะครับ ระบบก็จะตัดเป็นการป้องกันไว้ในตัว output ตรงนี้นะครับ เราสามารถตั้งได้แต่ว่าตัวเนี้ย มันไม่ตรงนะครับ ก็เดี๋ยวจะแก้ไขนะครับ ตัวนี้ 202 แต่ข้างในเนี่ยนะครับอยู่ที่ 227 225 ประมาณนี้นะฮะตรงอยู่ Zero Cleaning ตัวนี้เป็นสะสมนะครับว่าเราใช้ไปเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วนะครับ เราก็สามารถที่มาเซตได้ นะครับ Choice Priority ตัวนี้นะครับ Choose Priority ตัวนี้ก็คือเลือกจากแบตเตอรี่อยู่แล้วนะครับ Save ก็กดบวกไปเลย เรียบร้อย ทีนี้มาดูระบบไฮบริดกันครับ มาดูระบบATS ตัวนี้กันครับ สมมุติว่าผมจะปิดนะครับ ปิดจากแบตเตอรี่ เห็นไหมครับ ก็จะตัดสลับไปที่ตัว ไฟบ้านทันที แอร์ไม่ดับนะครับเนี่ยยังทำงานต่อเนื่องเลย คอมเพรสเซอร์ก็ยังทำงานนะครับ ไม่เป็นการเริ่มใหม่นะครับ ตัดได้เลย ทีนี้มาดูผมลองเปิดดูนะครับ เปิดอินเวอร์เตอร์ขึ้นมาครับ หน่วงไว้สักพักหนึ่งนะครับ ปึ๊บเรียบร้อย แอร์ไม่ดับนะครับทำงานต่อเนื่องเลย นะครับ เจ้าตัวไอตัว เตารีดเหมือนกันนะครับทำงานต่อเนื่อง นะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ ยังไงก็ สอบถามกันเข้ามาได้ ชุดนี้อยู่เท่าไหร่ ตู้นี้นะครับอยู่ที่ 19,000 นะครับ พร้อมรับประกัน 1 ปี นะครับ พร้อมรับประกัน 1 ปีนะครับ เดี๋ยวเก็บสายเพิ่มเติม ชุดนี้มีอะไรบ้าง มี power inverter 2,000 วัตต์ มี MPPT 60 แอมป์ มีชุด ATS นะครับ ต่อเป็นแบบไฮบริดให้เรียบร้อย นะครับ พร้อมไฟแสดงหน้าตู้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็น terminal ที่ input ไฟไฟบ้านเข้ามา backup ไว้ นะครับ ก็อันนี้เป็นราคาคร่าวๆนะครับ ส่วนอันนี้เป็นราคาพิเศษ นะครับ พอดีลูกค้าสั่งทำต่างหาก นะครับ ก็อันนี้แอดไลน์เข้ามาถามกันเอานะครับ ยังไงก็ถ้าสนใจก็โทรเข้ามาได้หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ 0872500566 นะครับ แอดเข้ามาได้ นะครับ ไม่ซื้อไม่ว่าครับ มาสอบถามกันได้ครับ สอบถามรายละเอียดหรือว่าจะสอบถามแนวทางการต่อก็ยินดีนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ